บนแผ่นดินผืนนี้ เป็นแผ่นดินแห่งเสรีภาพ แผ่นดินแห่งเสรีชน แผ่นดินนักรบ และเป็นแผ่นดินนักสู้แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บรรพชนของแผ่นดินไทยในอดีต ตำราพิชัยสงคราม การต่อสู้ด้วยมือเปล่าเป็นวิทยายุทธชั้นสูง เป็นศาสตร์เป็นตำนานคู่บ้านคู่เมือง การต่อสู้แบบตัวต่อตัว คนต่อคน บนสนามลานดิน หรือบนผืนผ้าใบ ทายาทของแผ่นดินไทย ไม่เคยเป็นสองรองใคร ทำเนียบแชมเปี้ยนโลกของมวยสากล ประวัติศาสตร์มวยโลก ได้จารึกนักสู้ของสยามไว้ว่า นักชกจากสยาม เป็นนักชกผิวเหลือง เป็นนักต่อสู้ที่สุดยอดจนระบือนามก้องโลก ลูกหลานของเราจากชนบท โปรโมเตอร์มือทองสมองเพชรทรงชัยรัตนสุบรรณได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังทรัพย์ เจียระไนให้ก้าวขึ้นสู่ความเป็นสุดยอดของโลก หวังเพียงเพื่อชื่อเสียงและเกียรติยศของประเทศชาติ ไม่ว่า สามารถพยัคฆ์อรุณ เมืองชัยกิติเกษม พิชิต ศิษย์บางพระจันทร์ แสนสอเพลินจิต ดาวรุ่งชอสิริวัฒน์ ยกไทยสิทธิ์อ พิชิตชอสิริวัฒน์ ยอดดำรงสิงห์วังชา มรดกคู่บัลลังก์เจ้าของฉายา ไมค์ไทสันเมืองไทย 64 ยก 25 นับ 21 น็อก แชมเปี้ยนโลกรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของ WBA ยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่ ด้วยลีลาการชกที่ดุดัน เป็นเพชฌฆาตบนผืนผ้าใบ จนไม่มีนักชกชาติใดกล้าท้าชิงบัลลังก์ วันนี้ ศึก M150 พิชิตโลกเชิญพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ ชมและให้กำลังใจ ยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่กับ แมงกะพรุนไฟ จากหมู่เกาะมินดาเนา Lali Pelonia ได้ณบัดนี้
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ คู่ชกที่หลายท่านติดตามแล้วก็รอคอยที่จะชมอยู่กำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้แล้วนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันมวยคู่พิเศษ มีกำหนด 10 ยก ระหว่างแชมป์โลกสมาคมมวยโลก WBA รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท อยู่ทางด้านมุมแดง ยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่ นักชกทางด้านมุมน้ำเงินเป็นนักชกจากประเทศฟิลิปปินส์ Lali Pelonia ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นนะครับก็ผมขอเรียนเชิญผู้แทนจากเครื่องดื่ม M150 พลัง M พลังใจเกินร้อยคุณสุกิจเทพวรรณมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยทั้งคู่ครับ และลำดับต่อไปขอเชิญตัวแทนจากบริษัทผลิตภัณฑ์ 3K จำกัดคุณขวัญใจ 3K แบตเตอรี่มอบแบตเตอรี่ 3K ให้กับยอดสนั่น และเรียนเชิญผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท TC Union Food จำกัดตัวแทนผลิตภัณฑ์เวกกี้คุณธัญเทพผู้ประเสริฐศักดิ์มอบผลิตภัณฑ์เวกกี้ให้กับนักมวยทั้งคู่ครับ ขอบพระคุณครับและณบัดนี้ขอเชิญทุกท่านติดตามได้แล้วครับ
ครับท่านผู้ชมครับ มาถึงมวยคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่สำคัญอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่พี่น้องแฟนมวยชาวไทยบอกแม่อยากดูเหลือเกินครับสำหรับไม้ไทยสันเมืองไทยยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่ครับ
ขวาตายซ้ายสลบ
นี่
สำหรับผู้ตั้งฉายา
ฮะ
ไม้ไทสันเมืองไทยวันนี้ท่านมา
มาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยครับท่านกว้างรอบคอบนะครับ
ได้มาด้วยฮะ ครับนะ
นี่ครับ
เป็นผู้ตั้งฉายาไม้ไทสันเมืองไทยให้กับยอดสนั่น
เป็นนักมวย แชมป์ โลกของสมาคมมวยโลก WBA รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทและเป็นนักมวยที่แม่กล่าวขวัญกันทั่วครับว่าน่ากลัวเหลือเกินจนหาคู่ต่อกรนี่ลำบากมากครับที่จะมาท้าชิง
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ แม้แต่ว่า ทางมวยเก่งๆของต่างประเทศ พอได้ยินชื่อยอดสนั่นก็ เรียกกันเป็นทางไปเลยนะครับ เรามาดูครับการอุ่นเครื่องของขวาตายซ้ายสลบครับ
คุณสมมาตรครับ
ไอ้ไก่พากูยิงไง
Lali Pelonia ถ้าสมมุติว่าโกนหัวแล้วไปเจอกับพงศิษฐ์อย่างนี้เป็นยังไงครับ
ไม่รู้ใครพงศิษฐ์ใครอะไร ดูไม่ออก
ดูไกลๆผมนึกว่าใช่นะ
แต่ต้องโกนศีรษะนะ
โอ้โหฮุกขวา ไม่ออกแต่ละหมัดครับ พี่น้องแฟนมวยภายในสนามร้องกันนึกว่า โอ๊ยดูครับ ขวายับ มีลีลาครับวันนี้ทางด้านยอดสนั่น
ใช้ทรงนี้ก็คล้ายๆกับทางด้าน ซุปเปอร์แชมเปี้ยนของรุ่น ไฟตัส นะผมก็ไว้ทรงนี้แล้วก็สีคล้ายๆกัน
แม่มวยชกกับมวยตัวเตี้ยๆนี่ลำบากเหมือนกันนะคุณสมมาตร
ครับ
เพราะแกก้มต่ำด้วยนะ
แต่ซ้ายก็ซ้ายนี่ชกกันลำบาก
หลบไปหลบมา
ขอบคุณเครื่องดื่ม M150 ครับพลังเอ็มพลังใจเกินร้อย ขอบคุณไปยัง 3K แบตเตอรี่ครับคุณกวีขอไพบูลย์กิจ เสือ11ตัวครับในห้างสุจินเอื้อบุญญานันท์ และในวันที่ 20 สิงหาคมนี้ครับปอกุ้งเผารัชดาเชิญกินฟรีดื่มฟรีครับณปอสืบ3ตำนานเพลงเพื่อชีวิตนะครับในเวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 642 2305 นะครับคุณ ปัญญาทองไทยครับบริหารงานอยู่
ครับและขอบคุณไปยัง TC Union Foods จำกัดครับ พร้อมทั้งโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียน สนับสนุนสถานที่ตรวจร่างกายชั่งน้ำหนักประชุมกติกาครับพร้อมกันที่โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียน วันนี้นายแพทย์ตุ๋ยท่านมาเป็น
มาดูแลใกล้ชิดนะ
นายแพทย์ ใกล้ชิด
ยังไม่มีแตกนะ
ไม่มี
มีทำท่าจะโดนน็อกแต่ก็ไม่น็อก มีพิชิตวันนี้นี่จบเร็วเกินคาด หลายๆคนบอกว่าพิชิตช.ศิริวัฒน์นี่ชกบางทีปกติจะยืดเยอะนะคุณชาญชัยนะ
ยืดเยื้อ
แต่ว่า พิชิตนั้นผ่านพ้นไปแล้วปัญหาอยู่ที่คู่นี้ครับที่มีหลายคนถามว่าจะครบยกหรือไม่ บนเวทีครับคำตอบให้ท่านผู้ชมติดตามชมกันนี่เป็นยกที่หนึ่งครับ
สำหรับพีโอเนียลาลี่พีโอเนียนี่เนี่ยพูดกันตามจริงแล้วเจนสังเวียนครับชกมาโชกโชนเลยนะครับฟิลิปปินส์รายนี้ ดูครับดูลีลาการชกไม่กลัวครับ ยอดสนั่นจะหนักยังไงก็แล้วแต่ พีโอเนียชกใกล้ๆครับไม่หนีไม่หลบหลีกเท่าไหร่ ดูครับต่อยมามากนะครับพีโอเนียนี่ ยอดสนั่นนั้น
กลับมาดูยกที่2ครับ ยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่ กับเฟโรเนียครับขอบพระคุณเครื่องดื่ม M150 พลัง M พลังใจเกินร้อยชุดชั้นในชายแอปเปิล แล้วก็เบนซ์ทองหล่อครับพิมเสนน้ำตราโปยเซียนมีดโกนจิเลตเวกเตอร์น้ำมันเครื่องคลาสตอลขอบพระคุณคุณไพศาลเวชพงษาครับ ห้างขายยาตราเสือดาว ยาน้ำแก้ไอน้ำดำ LP ตราเสือดาวนึกถึงยาแก้ไอนึกถึงตราเสือดาวยาดองเหล้าแสงสว่างตราค้างคาวขอบพระคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับสนับสนุนกีฬาต้านยาเสพติดสมุนไพรเชอร์มาทิฟฟี่แผงสีเขียวอันตรสินรักษาโรคกระเพาะอาหารแล้วก็โซโลครับกุญแจระบบป้องกันกุญแจผีครับ
โอ้โห เจอเข้าไปนี่ โอ้โห เอาละครับ ครบยกหรือไม่ครบยกดูลีลา ว่ายังไงครับ รู้สึกว่าจะ
แตกนะ
แตกนะครับ
ว่าคุณหมอได้ทำงานแล้ว
ลารี่ ฮะ แตกเลยครับ
โอ้โหโดนเข้าไป ทำท่าจะหูอื้อฮะหูอื้อตาลายฮะลูกนี้
นี่ก็นี่
นะพี่โอเนียรู้เลยนะฮะโดนเข้าไปนี่รู้เลยฮะว่า
ครับทีเดียวเลย ฮะ
ตัวเองนั้นแตก แสดงอาการ นายแพทย์ตุ๋ยดูแล้ว
อาจจะ
มองไม่ได้เลยโอ้
อันตรายนะครับอันตราย
โห
นี่แหละครับไม้ไทยสันเมืองไทยครับ
โอ้โห
จน
ฮะ
บรรดาแฟนมวยภายในสนามร้องขวาตายซ้ายสลบขวาตายซ้ายสลบยอดสนั่นครับวันนี้ยังมีมวยให้ชมอีกนะครับ ภายในเวทียังมีมวยให้ท่านได้ชมอีกนะครับ
นะ
ยังมีมวยให้ชมอีกนะครับท่านผู้ชม
ครับตอนนี้เราจะพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามคู่ต่อไปนะครับ
ครับทีนี้
กลับมาดูภาพช้ากันนะครับในยกที่ผ่านมามองกันชัดๆนะครับว่าเนี่ยโดนซ้ายเต็มๆนะคุณสมมาตร
ขวาฮะ
ขวาเต็มๆเข้าตาเลยนะเข้าตาซ้ายโปโลเปโรเนีย
ขวาฮะขวา นี่ฮะ รู้เลยนะเห็นเลยฮะ
โอ้โดนเต็มๆนะ
ไปอินเดียนั้นรู้เลยว่าโดนหมัด นี้
ตอนนี้ กลับมาที่ Convention Center The Mall ท่าพระครับยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่ครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่2มารับรางวัลมากมายครับบนเวทีในขณะนี้มีในห้างเฉลิมสุนันทการกิจครับดิงโก้ประเทศไทยมอบให้กับยอดสนั่นในห้างสวิตเสือ11ตัวครับมอบให้กับยอดสนั่น แล้วก็ตัวแทนคุณปัญญาทองไทยครับบอกกุ้งเผาอาหารทะเลสดๆน้ำจิ้มสูตรมหัศจรรย์มอบบัตรรับประทานอาหาร 8,000 บาทครับ
นี่แหละครับ
แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ B&B ครับ ลำโพง B&B มอบให้กับยอดสนั่น
เป็นนักมวย แชมเปี้ยนของสมาคมมวยโลก WBA นะครับยอดสนั่น และเป็นนักมวยที่หาคู่ต่อกรนี่ยากมากครับ เรียกว่าเอ่ยชื่อยอดสนั่นไปนี่ หลายๆคนส่ายหน้าหนีไม่ยอมสู้ด้วยครับ
ครับ เรา
ในช่วงนี้เราจะพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ